สวัสดีค่ะ พบกับเซลตักนะคะ Kitsadagoodcar วันนี้มาแบบว่ามาเร็วไปเร็วหน่อยเพราะว่าฝนกำลังจะตกแล้วนะคะอ่ะเลือกคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้เลยก่อนที่จะเข้านะคะ ฝาก contact นิดนึงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูม Kitsadagoodcar นะคะ เส้นกาญจนามาไม่ถูกโทรเลย ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ลูกกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย อ่ะ ไปกดไลค์กดแชร์แป๊บนึงนะ โอเค รถก่อน ที่หาอยู่คันนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยนะ เป็นรถ SUV เจ็ด ที่นั่งนะคะ รถบ้านรถครอบครัวนะคะสำหรับคันนี้ที่สำคัญเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมด้วยนะคะ อ่ะ ดู ดีเซลนะคะ สองจุดห้า ดี ก็ สามพัน นะคะ V ด้วยนะคะ รุ่น V ก็คือตัวท็อปสุดนะคะ ลูกค้าโฉมด้านหน้าของเขานะคะ เป็นโฉมปี สองพันสิบห้า เป็นเอ่อหน้าแชมป์นะคะ คันนี้ อ่ะ รุ่นท็อปสุดก่อนเปลี่ยนโฉม หน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคันนี้หน้าแชมป์นะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ ไม่เคยเก็บสีหรือสาดสีนะคะ ล้อแม็กนะคะ เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ คันนี้บอกเลยรถสวยมาก รถเพิ่งเข้ามา อันนี้คือเรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดหรือว่าล้างขัดสีนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเรียบร้อยนะคะ มือจับโครเมียมนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบเลย ยางประตูแน่นปักเลยนะ มาดูรอบคันเลย มาไวไปไวนิดหนึ่งนะ อ่ะ ด้านหลังนะคะ ไม่มีชนนะคะ ไม่มีชนเนาะ ทุกอย่างสัญลักษณ์โลโก้อยู่ครบหมด อ่ะ โอ้ย นะ
อืม
ด้านในนะคะ เป็นไง ดีนะ เออ โช้คนะคะ ยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ น็อตไม่เคยแกะเลยนะคะสำหรับคันนี้ ด้านหลังถ้าอยากใส่ของเก็บสัมภาระก็สามารถพับเบาะได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นรถ เอ่อ
เริ่มลงนิด
เจ็ดที่นั่งนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ คันนี้ เออ มาด้านในนะคะ ก็เป็นสีดำ
แป๊บนึงใส่โม่งมัน
นะ ด้านในสีดำเหมือนตัวรถเลยนะคะ ด้านนอกสีดำ ด้านในก็เป็นเบาะสีดำนะคะ ออปชั่น ออปชั่นไม่ต้องพูดถึงนะคะ คันนี้ตัวท็อปสุด
นึงผมใส่โม่ง
แน่นอนว่ามีออปชั่นมาครบนะคะ
ลงเม็ดใส่หัวแล้ว
พวงมาลัย multifunction นะคะ เกียร์ออโต้ขับง่ายมาก คันนี้เครื่อง สองจุดห้าดีเซล
ป่าผมใส่โม่งเฉย
นะ Android มีมาครบ อ่า ที่สำคัญนะคะ คันนี้ใช้งานแบบว่าลูกค้าเก่าดูแลมาดีมากนะคะ ลูกค้าเก่าดูแลมาดีมาก ยังไงภายในสะอาดเรียบร้อยขนาดนี้นะคะ ออปชั่นทุกอย่างใช้ได้ ใช้งานได้ปกตินะคะ ที่สำคัญไมล์เพียงแค่แสนต้นลูกค้า รถไมล์แสนต้นกับรถปี สองพันสิบห้า ถือว่าใช้งานมาปกติเลยนะคะ ใช้งานมาค่อนข้างที่จะปกติเลยนะ ที่สำคัญเบาะไฟฟ้า เบาะไฟฟ้าตรงฝั่งคนขับนะคะ ก็โอเคนะสำหรับคันนี้เนาะสะดวกนะ เดี๋ยวออปชันด้านหน้าก็ประมาณนี้แหละนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวดูด้านหลัง เหมาะสำหรับคนที่หารถไว้ใช้งานนะคะ เป็นรถบ้านรถครอบครัวนะคะ คันนี้และที่สำคัญนะคะ เบาะนี่ด้านหลังน่าจะไม่ไม่มีคนนั่งเลยมั้ง เพราะว่าเบาะยังใหม่มากเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะคะ อ่า ใครที่หารถอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ เจ้าของเดิมออกห้างป้ายแดงมานะคะ และที่สำคัญนะคะ ไมล์แสนต้นนี้คือเช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะสำหรับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ จัดได้เต็ม ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะ ใครที่หารถแบบว่า
อืม
ราคาไม่แพงมาก แต่ว่ารถแบบประหยัดประหยัดนะคะ คันนี้เครื่องดีเซล สองจุดห้า นะ ออโต้เทอร์โบ เป็นเกียร์ ห้า สปีดเรียบร้อยนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยก็สบายมากเลยคันนี้นะคะ จัดได้เต็มฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เอ่อติดเรื่องเครดิตมา มาคุยกันก่อนนะคะ มาคุยกันก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจเองว่าจะออกไม่ได้นะคะ ลูกค้า เพราะว่าเรามีแบงค์รองรับมากกว่า สิบ สถาบันเลยนะคะ อ่ะ เน้นเลยเนาะสำหรับใครที่หารถบ้านรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ก็ต้องเป็นคันนี้เลย Toyota Fortuner ปี สองพันสิบห้า นะคะ รุ่น V ตัวท็อปสุด หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสูงสุดไปเลย เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ถ้าฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน นะคะ แต่ถ้าลูกค้าตั้งงบดาวมานะคะ อยากผ่อนน้อยก็ดาวเยอะนิดนึงนะคะ อันนั้นก็เดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของรายละเอียดนะคะ วันนี้พามาดูตัวรถเฉยๆนะคะ ว่าคันนี้รถเพิ่งเข้ามาก็คือมาอัปเดตรถเข้าใหม่นั่นเองนะคะ ที่สำคัญลูกค้าเครดิตดีนะคะ ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดสัญญานะคะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ กรณีที่ลูกค้าเอ่อฟิกเงินออกรถ เพราะว่าคันนี้ถ้าลูกค้ามีเครดิตมามันจัดได้เต็มกู้ได้เกินอยู่แล้วนะคะ เน้นเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่หารถบ้านไว้ใช้งานนะคะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าใน Facebook ตอนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย
อันนี้คือยังไงจะพูดอะไรต่อมันไม่พูดก็จบเพราะกลางโฝนอยู่ฮัลโหล
มาแล้วใช่ไหมอ่ะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าถ้า
ออเดอร์ดิ
อยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็โทรมาได้เลย ศูนย์ แปด สาม สอง สอง สองสองสองศูนย์สาม
กล้องพังเดี๋ยวน้ำมันแช่ม
นะคะเดี๋ยวเราต้องปิดตรงนี้เลย เพราะว่าตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะคะ
คือ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะคะ โชว์รูม Kitsadagoodcar แฟนเพจ Facebook นะคะ YouTube ไอ จี TikTok นะคะสำหรับวันนี้เซลตักลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อืม